ไม่ต้องง้อสัญญาณมือถือ โทรฟรีทั่วโลกด้วย WiFi Calling ทำได้จริงหรือ นี่คือคำถามที่หลายคนอาจเคยตั้งขึ้นในใจ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่สัญญาณโทรศัพท์มือถืออ่อนแอ หรือไม่ครอบคลุมเลย หรือเมื่อต้องเดินทางไปต่างประเทศ แล้วกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการโทรศัพท์ที่อาจบานปลายจนน่าตกใจ หลายคนคงเคยประสบปัญหาเหล่านี้มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์ไม่ติด เพราะอยู่ในพื้นที่อับสัญญาณ เช่น ชั้นใต้ดิน อาคารสูงลิบลิ่ว ใจกลางป่าเขา หรือแม้แต่ภายในบ้านของตัวเองบางมุมก็รับสัญญาณได้ไม่ดีนัก หรือจะเป็นการเดินทางไปต่างแดน แล้วต้องพึ่งพาร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อซิมท้องถิ่น หรือต้องทนใช้โรมมิ่งที่แพงหูฉี่ เพื่อติดต่อกับคนทางบ้านหรือเพื่อนร่วมงาน แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีเทคโนโลยีหนึ่งที่สามารถช่วยให้คุณก้าวข้ามข้อจำกัดเหล่านี้ไปได้ ให้คุณโทรออกและรับสายได้อย่างอิสระ ราวกับว่าคุณยังอยู่ในประเทศของคุณเอง โดยใช้เพียงแค่สัญญาณ Wi-Fi ที่คุณเข้าถึงได้ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ตามบ้าน ร้านกาแฟ โรงแรม หรือฮอตสปอตสาธารณะทั่วโลก และที่สำคัญที่สุดคือ ค่าใช้จ่ายในการโทรจะคิดตามแพ็กเกจโทรศัพท์ปกติของคุณ ราวกับคุณกำลังใช้เครือข่ายมือถืออยู่ในประเทศ ไม่ต้องจ่ายค่าโรมมิ่งเพิ่มเติมเลยแม้แต่น้อย ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมครับ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นได้ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า WiFi Calling หรือที่บางคนอาจคุ้นเคยในชื่อ VoWiFi หรือ Voice over Wi-Fi ซึ่งเป็นบริการที่ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือพัฒนาขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในยุคดิจิทัลเช่นเรา WiFi Calling คืออะไรกันแน่ ขออธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่า มันคือเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราสามารถโทรออกและรับสายได้ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สาย Wi-Fi แทนที่จะต้องพึ่งพาสัญญาณโทรศัพท์มือถือ Cellular Network แบบเดิมๆ ซึ่งหมายความว่าตราบใดที่คุณมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เสถียร คุณก็จะสามารถโทรออกและรับสายได้ ราวกับว่าคุณกำลังใช้สัญญาณมือถือตามปกติ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ที่สามารถเข้าถึง Wi-Fi ได้ โดยไม่จำเป็นต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติมใด ๆ เลย เพราะฟังก์ชันนี้จะถูกรวมอยู่ในระบบปฏิบัติการของสมาร์ทโฟน และทำงานร่วมกับผู้ให้บริการเครือข่ายของคุณโดยตรง นั่นหมายความว่าเบอร์โทรศัพท์ของคุณยังคงเป็นเบอร์เดิม ไม่ต้องมีเบอร์ใหม่หรือ ไอ ดี ใหม่ๆสำหรับการโทรผ่าน Wi-Fi ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมทั้งหมด ต่างกันเพียงแค่ช่องทางที่ใช้ในการเชื่อมต่อสายโทรศัพท์เท่านั้น ในอดีตการโทรออกด้วยเสียงผ่านอินเทอร์เน็ต มักจะต้องอาศัยแอปพลิเคชันอย่าง Skype Line WhatsApp หรือ Messenger ซึ่งผู้รับก็จะต้องมีแอปพลิเคชันเดียวกันและออนไลน์อยู่ด้วยจึงจะสามารถรับสายได้ แต่สำหรับ WiFi Calling นั้นแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง คุณสามารถโทรออกหาเบอร์โทรศัพท์พื้นฐานหรือเบอร์มือถือทั่วไปได้ทั้งหมด โดยที่ผู้รับสายไม่จำเป็นต้องมี WiFi Calling หรือแม้แต่สมาร์ทโฟนเลยด้วยซ้ำ เพราะการเชื่อมต่อปลายทางจะถูกส่งต่อไปยังเครือข่ายโทรศัพท์ปกติของผู้รับ ราวกับว่าคุณโทรมาจากเครือข่ายมือถือจริง ๆ ซึ่งนี่คือความมหัศจรรย์ของเทคโนโลยีนี้ที่ทำให้มันใช้งานง่ายและสะดวกสบายกว่าการโทรผ่านแอปพลิเคชันอื่นๆ เป็นอย่างมาก ความจริงแล้วเทคโนโลยีนี้มีมาพักใหญ่แล้วในหลายประเทศทั่วโลก และในประเทศไทยเองผู้ให้บริการเครือข่ายรายใหญ่ทั้ง สาม รายก็เปิดให้บริการ WiFi Calling มานานพอสมควรแล้ว แต่กลับยังไม่เป็นที่รู้จักหรือใช้งานอย่างแพร่หลายเท่าที่ควร อาจเป็นเพราะการประชาสัมพันธ์ยังไม่ทั่วถึง หรือผู้ใช้งานอาจยังไม่เห็นถึงประโยชน์อย่างแท้จริง ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงทุกแง่มุมของ WiFi Calling เพื่อให้คุณเข้าใจและสามารถใช้งานมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มาเจาะลึกถึงหลักการทำงานพื้นฐานของ WiFi Calling กันสักหน่อย เมื่อสมาร์ทโฟนของคุณตรวจจับได้ว่ามีการเชื่อมต่อ WiFi ที่เสถียรและผู้ให้บริการเครือข่ายของคุณรองรับบริการ WiFi Calling โทรศัพท์ของคุณก็จะทำการลงทะเบียนกับระบบเครือข่ายของผู้ให้บริการผ่านทางอินเทอร์เน็ต โดยใช้โปรโตคอลเฉพาะที่เรียกว่า ไอ พี Multimedia Subsystem หรือ ไอ เอ็ม เอส ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้ในการจัดการบริการมัลติมีเดียต่างๆ เช่น การโทรด้วยเสียง วิดีโอคอล และข้อความบนเครือข่าย ไอ พี เมื่อการลงทะเบียนสำเร็จ โทรศัพท์ของคุณจะแสดงสัญลักษณ์บ่งบอกว่าพร้อมใช้งาน WiFi Calling ซึ่งมักจะเป็นรูปไอคอน WiFi พร้อมตัวอักษร VMO WiFi หรือชื่อผู้ให้บริการอยู่ข้างๆ เมื่อคุณทำการโทรออก โทรศัพท์ของคุณจะส่งสัญญาณเสียงผ่านการเชื่อมต่อ WiFi ไปยังเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการเครือข่าย ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นั้นก็จะทำการแปลงสัญญาณเสียงดังกล่าว ให้เป็นรูปแบบที่สามารถส่งต่อไปยังเครือข่ายโทรศัพท์ปกติของผู้รับได้
ไม่ว่าผู้รับจะใช้เครือข่ายใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเบอร์มือถือหรือเบอร์บ้าน และเมื่อมีคนโทรเข้ามาหาคุณ ระบบก็จะตรวจสอบว่าคุณกำลังเชื่อมต่อ WiFi และเปิดใช้งาน WiFi Calling อยู่หรือไม่ หากเป็นเช่นนั้น สายก็จะถูกส่งมายังโทรศัพท์ของคุณผ่านทาง WiFi โดยตรงเช่นกัน ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและราบรื่น จนคุณแทบไม่รู้สึกถึงความแตกต่างจากการโทรศัพท์แบบปกติเลย ข้อดีอีกอย่างคือ คุณภาพเสียงที่ได้จากการโทรผ่าน WiFi Calling มักจะมีความคมชัดและใสกว่าการโทรผ่านเครือข่ายมือถือแบบ ทู จี หรือ ทรี จี เนื่องจากเป็นการส่งข้อมูลแบบดิจิทัลผ่านอินเทอร์เน็ตที่มีแบนด์วิดต์กว้างกว่าทำให้สามารถรองรับเทคโนโลยี เอช ดี Voice ได้อย่างเต็มที่ มอบประสบการณ์การสนทนาที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว และที่สำคัญที่สุดคือ ค่าใช้จ่ายในการโทรจะถูกคิดตามแพ็กเกจโทรศัพท์ปกติของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ตราบใดที่โทรศัพท์ของคุณเชื่อมต่อ WiFi อยู่ และผู้ให้บริการเครือข่ายของคุณรองรับบริการนี้ นั่นหมายความว่าหากคุณมีแพ็กเกจโทรฟรีในประเทศ คุณก็สามารถโทรหาเบอร์ในประเทศได้ฟรี ไม่ว่าอยู่ที่มุมไหนของโลก หรือหากคุณไม่มีแพ็กเกจโทรฟรี ค่าโทรก็จะถูกคิดตามอัตราการโทรออกปกติในประเทศของคุณ ไม่ต้องมีค่าโรมมิ่งเพิ่มเติมให้กังวลใจเลยแม้แต่น้อย แล้วเราจะสามารถเปิดใช้งาน WiFi Calling ได้อย่างไรบ้าง มันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด อันดับแรกเลย คุณต้องมั่นใจว่าสมาร์ทโฟนของคุณรองรับฟังก์ชันนี้ ซึ่งสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ ส่วนใหญ่ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android มักจะรองรับอยู่แล้ว โดยเฉพาะรุ่นที่ออกมาในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา สอง คือซิมการ์ดของคุณต้องรองรับและได้รับการเปิดใช้งานจากผู้ให้บริการเครือข่าย ซึ่งโดยปกติแล้วซิมการ์ดรุ่นใหม่ๆที่ใช้ โฟร์ จี หรือ ไฟว์ จี มักจะรองรับอยู่แล้ว หากไม่แน่ใจสามารถติดต่อสอบถามกับผู้ให้บริการเครือข่ายของคุณได้โดยตรง บางครั้งอาจต้องทำการเปิดใช้งานบริการผ่านศูนย์บริการลูกค้า หรือแอปพลิเคชันของผู้บริการก่อน
และ สาม คือตรวจสอบการตั้งค่าบนสมาร์ทโฟนของคุณสำหรับผู้ใช้งาน iPhone ให้เข้าไปที่การตั้งค่า เลือก Settings เลือกโทรศัพท์ เลือก Phone จากนั้นเลือกการโทรผ่าน WiFi WiFi Calling แล้วทำการเปิดใช้งาน ถ้าคุณไม่พบเมนูนี้ ลองตรวจสอบว่าผู้ให้บริการเครือข่ายของคุณรองรับหรือไม่ และโทรศัพท์ของคุณเป็นรุ่นที่รองรับฟังก์ชันนี้หรือไม่สำหรับผู้ใช้งาน Android การตั้งค่าอาจแตกต่างกันไปเล็กน้อยขึ้นอยู่กับยี่ห้อและรุ่นของโทรศัพท์ โดยทั่วไปแล้วคุณสามารถหาได้จากการตั้งค่า Settings เลือกเครือข่ายและอินเทอร์เน็ต Network and Internet หรือการเชื่อมต่อ Connections จากนั้นมองหาเมนูที่เกี่ยวข้องกับการโทร เช่น การโทร Calling หรือโทรศัพท์ Phone แล้วจะพบตัวเลือกการโทรผ่าน WiFi WiFi Calling ซึ่งคุณสามารถเปิดใช้งานได้จากตรงนั้น หากไม่พบ ลองใช้ช่องค้นหาในการตั้งค่าเพื่อพิมพ์คำว่า WiFi Calling ก็จะช่วยให้หาได้ง่ายขึ้น เมื่อเปิดใช้งานแล้ว โทรศัพท์ของคุณจะพยายามเชื่อมต่อผ่าน WiFi Calling โดยอัตโนมัติ เมื่ออยู่ในพื้นที่ที่มี WiFi ที่เสถียรและสัญญาณมือถืออ่อนหรือไม่พร้อมใช้งาน ซึ่งถือเป็นความฉลาดของระบบที่ช่วยให้การติดต่อสื่อสารของคุณเป็นไปอย่างต่อเนื่องไม่สะดุด นอกจากนี้ยังมีข้อควรระวังบางประการ เช่น การเชื่อมต่อ WiFi ที่คุณใช้นั้นต้องมีคุณภาพที่ดีพอ มีความเสถียรและแบนด์วิดต์เพียงพอสำหรับการโทร เพราะหาก WiFi ไม่เสถียร คุณภาพเสียงอาจลดลงหรือสายอาจหลุดได้ นอกจากนี้บางเครือข่าย WiFi สาธารณะอาจมีการจำกัดบางพอร์ตหรือโปรโตคอลที่จำเป็นสำหรับการทำงานของ WiFi Calling ซึ่งอาจทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ในบางกรณี อย่างไรก็ตามกรณีเช่นนี้ไม่พบได้บ่อยนัก โดยส่วนใหญ่แล้ว WiFi ตามบ้านหรือในโรงแรมมักจะไม่มีปัญหาในการใช้งานเลย มาดูตัวอย่างในชีวิตจริงกันบ้างว่า WiFi Calling มีประโยชน์ในสถานการณ์ไหนได้บ้าง ลองนึกภาพตามนะครับว่าคุณอยู่ในบ้านพักตากอากาศบนภูเขาที่ห่างไกลจากตัวเมือง สัญญาณโทรศัพท์มือถือที่นั่นแทบจะไม่มีเลย คุณไม่สามารถโทรออกหรือรับสายได้เลย แต่โชคดีที่บ้านพักนั้นมี WiFi ให้บริการ คุณแค่เปิดใช้งาน WiFi Calling บนสมาร์ทโฟนของคุณ จากนั้นคุณก็จะสามารถโทรหาเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่สั่งพิซซ่าได้ราวกับคุณอยู่ในเมืองใหญ่ที่มีสัญญาณเต็มเปี่ยม นี่คือสถานการณ์แรกที่ WiFi Calling เข้ามาช่วยเติมเต็มช่องว่างที่สัญญาณมือถือไม่สามารถเข้าถึงได้ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งคือ คุณทำงานอยู่ในอาคารสำนักงานขนาดใหญ่ที่มีผนังหนา และมีโครงสร้างอาคารที่ซับซ้อนทำให้สัญญาณโทรศัพท์เข้าไม่ถึงบางพื้นที่ เช่น ห้องประชุมชั้นใต้ดิน หรือบางมุมของออฟฟิศ แทนที่จะต้องเดินหาพื้นที่ที่มีสัญญาณดีๆ
เพื่อโทรออก คุณแค่เชื่อมต่อกับ WiFi ของสำนักงาน แล้วคุณก็สามารถโทรออกหรือรับสายสำคัญสำคัญได้อย่างราบรื่นไม่ติดขัดเลย นี่คือความสะดวกสบายที่ไม่ต้องเดินหาคลื่นให้เสียเวลา เสียโอกาสในการสื่อสารที่สำคัญไป และที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศ สมมุติว่าคุณกำลังเดินทางท่องเที่ยวอยู่ที่ยุโรปเป็นเวลาหลายสัปดาห์ การใช้โรมมิ่งเพื่อโทรกลับมาที่ประเทศไทยนั้นมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก บางครั้งอาจจะถึงนาทีละหลายสิบบาท หรือการซื้อซิมท้องถิ่นก็อาจจะยุ่งยากและเสียเวลา และบางทีคุณอาจจะต้องใช้เบอร์เดิมในการติดต่อกับธนาคาร หรือธุระสำคัญต่างๆ การใช้ WiFi Calling เข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพียงแค่คุณเชื่อมต่อกับ WiFi ของโรงแรม ร้านกาแฟ หรือ WiFi สาธารณะใด ๆ ก็ตามที่มีให้บริการ คุณก็สามารถโทรออกหาเบอร์ในประเทศไทย ในอัตราปกติเหมือนคุณอยู่ที่เมืองไทย ไม่ต้องเสียค่าโรมมิ่งเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียว และที่สำคัญ ผู้รับสายก็จะเห็นเบอร์โทรศัพท์เดิมของคุณทำให้พวกเขามั่นใจว่าเป็นคุณโทรไปจริง ๆ ไม่ใช่เบอร์แปลก ๆ ที่โทรมาจากต่างประเทศ ซึ่งทำให้การสื่อสารในต่างแดนเป็นเรื่องง่ายและประหยัดไปได้อย่างมหาศาล
อีกสถานการณ์หนึ่งที่ WiFi Calling มีประโยชน์มากก็คือ ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน สมมุติว่าคุณอยู่ในบ้านที่ไฟดับทั้งหมู่บ้าน และสัญญาณมือถือล่มไม่สามารถใช้งานได้ แต่คุณยังมีเราเตอร์ Wi-Fi ที่ใช้แบตเตอรี่สำรองอยู่ และยังมีอินเทอร์เน็ตใช้งานได้จากผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตที่ยังไม่ได้รับผลกระทบจากไฟดับ คุณก็ยังคงสามารถโทรออกยังเบอร์ฉุกเฉินต่างๆ ได้ผ่าน WiFi Calling ซึ่งอาจจะช่วยชีวิตคุณหรือคนที่คุณรักได้เลย นี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า WiFi Calling ไม่ใช่แค่ความสะดวกสบาย แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการเชื่อมต่อโลกให้เข้าถึงกันได้ทุกที่ทุกเวลา เมื่อพูดถึงข้อดีและประโยชน์ของ WiFi Calling สิ่งแรกที่เด่นชัดที่สุดคือเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะเมื่อคุณอยู่ในต่างประเทศ ไม่ต้องเสียค่าโรมมิ่งแพงๆอีกต่อไป เพียงแค่หา Wi-Fi ที่สามารถเชื่อมต่อได้ คุณก็สามารถโทรหาใครก็ได้ในประเทศไทย ในราคาแพ็กเกจปกติของคุณ ซึ่งอาจจะเป็นการโทรฟรีด้วยซ้ำหากคุณมีแพ็กเกจโทรไม่อั้น หรือโทรหาเบอร์ต่างประเทศในอัตราปกติของแพ็กเกจที่คุณมีอยู่ นี่คือการปลดล็อกการสื่อสารข้ามประเทศให้เป็นอิสระจากค่าใช้จ่ายอันมหาศาล นอกจากการประหยัดค่าใช้จ่ายแล้ว ความครอบคลุมของสัญญาณก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์หลักที่ทำให้ WiFi Calling มีคุณค่าอย่างยิ่ง มันช่วยให้คุณสามารถโทรออกและรับสายได้ในพื้นที่ที่สัญญาณมือถืออ่อนแอหรือไม่ครอบคลุมเลย เช่น ภายในอาคารหนาแน่น ชั้นใต้ดิน หรือพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีเสาสัญญาณ นั่นหมายความว่าคุณจะไม่พลาดการติดต่อสำคัญสำคัญอีกต่อไป ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ขอแค่มี WiFi คุณก็เชื่อมต่อได้ตลอดเวลา และด้วยการที่มันทำงานร่วมกับเบอร์โทรศัพท์เดิมของคุณ ไม่ต้องมีแอปพลิเคชันเพิ่มเติม ไม่ต้องสมัครบัญชีใหม่ ผู้รับสายก็เห็นเบอร์คุณตามปกติทำให้ความสะดวกสบายในการใช้งานนั้นอยู่ในระดับสูงสุด ไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เลย และยังสามารถใช้ได้กับการโทรทุกรูปแบบ ทั้งการโทรหาเบอร์บ้าน เบอร์มือถือทั่วไป ซึ่งแตกต่างจากการโทรผ่านแอปพลิเคชัน VoIP ที่มักจะจำกัดผู้ใช้ให้ต้องมีแอปพลิเคชันเดียวกัน และที่สำคัญคุณภาพเสียงในการสนทนาที่มักจะดีกว่าการโทรผ่านเครือข่ายมือถือแบบเก่าทำให้การสนทนามีความชัดเจนและราบรื่นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใช้เทคโนโลยี เอช ดี Voice ทำให้คุณได้ยินเสียงคู่สนทนาได้อย่างชัดเจนทุกถ้อยคำ นอกจากนี้ WiFi Calling ยังเป็นเหมือนแผนสำรองที่สำคัญ ในกรณีที่เครือข่ายมือถือมีปัญหา หรือสัญญาณอ่อนทำให้การติดต่อสื่อสารของคุณไม่สะดุดลง แม้ในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ยังสามารถใช้งานได้ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ WiFi Calling จึงไม่ใช่แค่ทางเลือกเสริม แต่เป็นเครื่องมือที่มีคุณค่าอย่างยิ่งในการอำนวยความสะดวก และประหยัดค่าใช้จ่ายในการสื่อสารในยุคปัจจุบัน มันช่วยให้เราเชื่อมต่อกันได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่ไกลหรือไกลแค่ไหนก็ตาม สรุปแล้ว WiFi Calling ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีที่น่าสนใจ แต่เป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการสื่อสารของเราได้อย่างแท้จริง มันตอบคำถามที่ว่าโทรฟรีทั่วโลกด้วย WiFi Calling ทำได้จริงหรือ ด้วยคำตอบที่ชัดเจนว่า ใช่ทำได้จริงและมีประสิทธิภาพมาก ตราบใดที่คุณมีแพ็กเกจโทรศัพท์ที่ครอบคลุมการโทรที่คุณต้องการ และมีการเชื่อมต่อ WiFi ที่เสถียร คุณก็สามารถโทรออกและรับสายได้ทั่วโลก โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆ จากค่าบริการโทรศัพท์ปกติของคุณ สิ่งสำคัญที่ควรจดจำคือ การเปิดใช้งาน WiFi Calling นั้นง่ายได้ เพียงแค่ตรวจสอบการตั้งค่าในสมาร์ทโฟนของคุณ
และตรวจสอบว่าผู้ให้บริการเครือข่ายของคุณรองรับบริการนี้หรือไม่ หากไม่แน่ใจให้ติดต่อสอบถามกับผู้ให้บริการโดยตรง และเมื่อเดินทางไปต่างประเทศ อย่าลืมเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่มีให้บริการ และเมื่อคุณอยู่ในพื้นที่ที่สัญญาณมือถืออ่อนแอ หรือไม่มีสัญญาณเลย ลองนึกถึง WiFi Calling เป็นตัวเลือกแรกของคุณ การทำความเข้าใจและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้ จะช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเดินทางข้ามประเทศ และยังช่วยให้การติดต่อสื่อสารของคุณเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่สะดุด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม ไม่ต้องทนกับสัญญาณที่ขาดขาดหายหายหรือต้องเดินหาคลื่นให้เสียเวลาอีกต่อไป เพียงแค่มี WiFi คุณก็สามารถเชื่อมต่อโลกทั้งใบได้ด้วยปลายนิ้วสัมผัส ดังนั้น อย่ารอช้า ลองตรวจสอบสมาร์ทโฟนของคุณ และติดต่อผู้ให้บริการเครือข่าย เพื่อเปิดใช้งาน WiFi Calling วันนี้ แล้วคุณจะค้นพบว่าการสื่อสารที่ไร้ขีดจำกัดนั้น เป็นเรื่องที่ง่ายกว่าที่คุณคิดไว้มากนัก โลกของการสื่อสารได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว และ WiFi Calling คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกประสบการณ์นั้นให้กับคุณ การไม่รู้จักและไม่ใช้งานเทคโนโลยีนี้ ถือเป็นการพลาดโอกาสดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตคุณสะดวกสบายขึ้น และประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้มากเลยทีเดียว จงอย่าลังเลที่จะทดลองใช้ และค้นพบประโยชน์ที่แท้จริงด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณจะรู้ว่าคำว่าไม่ต้องง้อสัญญาณมือถือ ไม่ใช่แค่คำโฆษณา แต่เป็นความเป็นจริงที่จับต้องได้ในทุกวันนี้